สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 13 เมษายน 2566 นะครับ เช้านี้คนเกษตรก็ถือโอกาส สวัสดีปีใหม่ ของชาวไทย หรือว่า ประเพณีสงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะครับ 13 เมษายนของทุกปีนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม คนเกษตรมือใหม่นะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามแล้วก็รับชมให้กำลังใจกันตลอดมานะครับ เช้านี้นะครับหลังจากให้น้ำทุเรียนเสร็จนะครับ เมื่อเช้าผมก็มาให้น้ำทุเรียนนะครับ หลังจากให้น้ำเสร็จประมาณ9 โมงครับตอนนี้ 9 โมงครึ่งนะครับ ก็จะมาดู เกี่ยวกับ การให้น้ำนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับ การให้น้ำทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ร้อนนะครับร้อนสุดๆผมเองก็ถือว่าเป็นร้อนแบบชนิด ร้อนตับแลบเลยนะครับ เพราะว่ามันร้อนแล้วก็แสบเนื้อแสบตัวเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ผมให้น้ำทุเรียนก็เป็นการให้น้ำแบบเป็นการเช็คดินนะครับเพื่อนๆก็คือที่สวนผมจะปลูกทุเรียนไว้ไม่กี่ต้นนะครับ ก็ประมาณ20ต้นเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่มืออาชีพอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ศึกษากันไปนะครับ ก่อนที่จะให้น้ำทุเรียนนะครับ ถึงอากาศมันจะร้อนเนี่ยผมก็จะมาเช็คดินนะครับมันสามารถเช็คได้นะครับ กับการปลูกทุเรียนไม่กี่ต้น ผมจะเช็คดินก่อนก็จะมีบางต้นที่ผมไม่ได้ให้น้ำนะครับ ไม่ได้ให้น้ำก็คือเป็นการให้น้ำวันเว้นวันหรือว่า 2-3 วันครั้งก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความชุ่มเหมือนเดิมนะครับ ต้นนี้นะครับ ผมทำการขยายโคกไปเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา ก็น่าจะประมาณ 5-6 วันนะครับวันนี้วันที่ 13 นะครับต้นนี้ ผมไม่ได้ให้น้ำนะครับต้นนี้ก็เป็นการให้น้ำเมื่อวานนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งต้นที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับต้นนี้ผมก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ นี่ครับ โคกยังชุ่มนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนก็มาดูในเรื่องของการให้น้ำนะครับ <laughs> ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการให้น้ำ นี่ครับ ดินมันชุ่มนะครับนี่ ผมไม่ให้เลยนะครับโคกนี้นะครับแต่โคกอื่นผมให้นะครับ ที่ปลูกด้านบนเนี่ยผมไม่ได้ให้น้ำอยู่2ต้นนะครับคือต้นนี้ กับต้นนี้นะครับ เพราะว่าโคกยังชุ่มนะครับแต่ต้นอื่นผมให้นะครับให้นะครับต้นอื่นๆผมให้นะครับ ดินมันหมาดกว่านี้นะครับผมถึงให้ นี่ครับผมทำการขยายโคกไปเมื่อ7 เมษายน ต้นนี้นี่ครับ ดูนะครับดินยังมีความชุ่มนะครับนี่ เนี่ยด้านใน ดูด้านในนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยดินมีความชุ่มนะครับ ชุ่มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ ไม่ให้นะครับ ดินลักษณะนี้เขาอยู่นะครับเขาอยู่ได้ดีนะครับระบบรากทุเรียน ก็ไม่เติมนะครับไม่เติม นี่ครับ9 โมงกว่าๆใบยุบนะครับ <laughs> ใบยุบเลย เพราะว่าต้นนี้ ยอดอ่อนออกมาเยอะนะครับออกมาเยอะส่วนมากก็จะเป็นใบอ่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งออกด้วยนะครับวันนี้นี่ครับกิ่งพวกที่เป็นเล็กเป็นน้อยนะครับนี่นะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ ตัดออกนะครับนี่ผมจะตัดออกเลยนะครับนี่ กิ่งพวกแซมกิ่งนี้ก็จะตัดนะครับนี่กิ่งนี้มันมาทับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัดออกให้เพื่อนๆดูสักกิ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าตัดเยอะเดี๋ยวเวลามันจะนานไปนะครับเนี่ยอย่างกิ่งนี้ เนี่ยตัดออกเลยนะครับตัดออกไปนะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้ก็ตัดนะครับ ตัด2กิ่ง เดี๋ยวค่อยมาไล่นะครับไล่ออกไปเวลามัน อาจจะนานนะครับอย่างพวกนี้ก็ต้องตัดนะครับนี่กิ่งที่มันเนี่ยเฟื่อยๆออกมากิ่งเยอะนะครับกิ่งนี้กิ่ง แขนงต่างๆนะครับ นี่ครับตัดให้โปร่งนะครับช่วงนี้ การให้น้ำสำคัญนะครับ ถ้าเราคิดว่าอากาศมันร้อนจัดๆแล้วไปให้น้ำ ฉ่ำแฉะทุกวันเนี่ย มันก็เป็นผลเสียนะครับต่อระบบราก ระบบรากทุเรียนนะครับ ผมก็ทำคลิปไป ตลอดอยู่ตลอดนะครับว่าการให้น้ำ ปล่อยให้ ดินมันแห้งนะครับดินมันแห้งดินมันหมาดนะครับหมาดแล้วก็แห้ง เกือบแห้งนะครับถึงมาให้น้ำนะครับ ถ้าเราไป คิดว่า ไปสงสารทุเรียนนะครับก็คือ ก็อยากจะให้ทุเรียนงามนะครับ ผมเองก็เข้าใจนะครับผมก็คิดอย่างนั้นแหละที่แรกนะครับ อยากจะให้งามอยากให้โคกเนี่ยมันชุ่มตลอด แต่การที่จะทำให้โคกมันชุ่มตลอดเนี่ยมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่ชุ่มในลักษณะที่ว่าดินมันชุ่มพอดีนะครับ แต่ถ้ามันแฉะตลอดเนี่ย พอรากมันครับรากมันออกมาเนี่ยนะครับ รากเจอน้ำนะครับ มันก็จะเหลืองอันดับแรกครับมันจะเหลือง พอเหลืองแล้วเราก็ให้น้ำอยู่มันให้น้ำแฉะเนี่ยนะครับ พอเหลืองแล้วมันก็จะดำนะครับ พอมันดำเริ่มดำ ดำแล้วมันก็จะเปื่อยนะครับ เปลือกรากเนี่ยจะเปื่อย พอเปื่อยแล้ว มันก็จะมีเชื้อราปัญหาของเชื้อรานะครับน้ำกับเชื้อรามันมาด้วยกันนะครับ น้ำเข้าไปขังแฉะแล้วก็มันก็เกิดเชื้อรานะครับ ถึงจะเป็นการคลุมไตรโคเดอร์มาก็จริงนะครับ เชื้อรามันมีเยอะนะครับมีเยอะ มันเข้าราก พอรากดำ เปื่อยดำนะครับ ดำแล้วก็เปื่อย อันนี้ครับเมื่อกี้โทรศัพท์ผมก็ดับ <laughs> อุณหภูมิขึ้นเลย นะครับร้อนอบอ้าวนะครับ เมื่อกี้ก็ รากเปื่อยรากดำนะครับ พอรากเปื่อยรากดำหรือว่ารากเน่านะครับรากแขนงรากหากินรากฝอยเนี่ย มันแช่น้ำมันก็เน่านะครับ พอเน่าแล้วการดูดซับ อาหารอะไรต่างๆขึ้นลำต้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ปกติ มันก็อาจจะทำให้ทุเรียน มีการชะงักนะครับชะงักการเจริญเติบโตไปบ้างนะครับ การให้น้ำนะครับ พยายามให้ ชุ่มเลยวันแรกอย่างนี้ครับให้ชุ่มเลยตามที่ผมทำคลิปไปเนี่ยให้ชุ่มแล้วก็ปล่อยให้มันหมาดนะครับปล่อยให้มันหมาด หรือว่าตอนเย็นเนี่ย ถ้าไม่ดีใจก็มาพรมได้นะครับแต่อย่าให้เช้าเย็นเช้าเย็นอย่าไปให้นะครับหรือว่าให้ทุกวันให้จนแฉะเนี่ยนะครับ ปล่อยให้รากเขาสัมผัสนะครับสัมผัสกับความแห้งหมาดนะครับ ทุเรียนก็จะ มีการที่ว่ารากเขาจะได้ไม่แช่น้ำนะครับเพื่อนๆไม่แช่น้ำนะครับรากเขาสัมผัสกับความแห้งบ้างนะครับ เดี๋ยวอากาศมันร้อนนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ยาวมาแล้วนะครับว่าจะไม่พูดยาวไม่พูดเยอะเดี๋ยวก็ ยาวมาอีกแล้วขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ